ผมยังอยู่ในแวดวงของเกาหลีนะฮะจะพาไปดู 2 เพลง K-POP ที่ติดอยู่ในโผ 25 เพลงที่ดีที่สุดแห่งปีของเว็บไซต์ Genius ครับ แสดงความยินดีครับกับ 2 เพลง K-POP ที่ติดโผ 25 เพลงที่ดีที่สุดแห่งปี ซึ่งมาจากการโหวตและก็รีวิวของเหล่านักฟังเพลงของเว็บไซต์ Genius ซึ่งเป็นเว็บไซต์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาครับที่เปิดให้คอเพลงเนี่ยมาวิเคราะห์ วิจารณ์ผลงานเพลง และก็บทกวีกันอย่างแพร่หลาย โดยโผนี้ก็เป็นผลสำรวจในช่วงวันที่ 15 ธันวาคมปีที่แล้ว ถึงวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ผลปรากฏว่าเพลงแรกที่ติดคือ Butter นั่นเองครับ ซิงเกิลเพลงภาษาอังกฤษลำดับที่ 2 ของบอยแบนด์วง BTS ที่ฮิตจนครองสถิติโลกได้ถึง 5 สถิติ และทำยอดขายเวอร์ชัน CD ได้เกือบ 2 ล้านก๊อปปี้ครับในเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น โดยจุดเด่นเพลงของ Butter นะฮะก็ตามทัศนะของนักฟังเพลงในเว็บไซต์ Genius คือ จังหวะเพลงที่คึกคัก เสียงร้องที่มีเสน่ห์ รวมทั้งเนื้อหาเพลงที่มีการพูดถึงเพลงดัง และศิลปินคนดังของวงการเพลงป๊อปจนทำให้เพลงนี้ครับเหมาะสำหรับคนฟังทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ
ส่วนอีกหนึ่งเพลงที่ติดโผ 25 เพลงแห่งปีของเว็บไซต์ Genius ครั้งนี้ด้วยก็คือเพลง On the Ground แท็กภาษาอังกฤษซึ่งเป็นผลงานเดี่ยวจากโรเซ่สมาชิกจากวง BLACKPINK ครับ โดยนักฟังเพลงในเว็บไซต์ Genius เนี่ยชื่นชมว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของดนตรีจากกีตาร์และสไตล์เพลงป๊อปที่หลากหลาย ทั้ง synth-pop electro-pop ป๊อปร็อกและ EDM นะครับ แถมเพลงนี้เนี่ยโรเซ่ยังร่วมเขียนและมีชื่อของ Teddy Park โปรดิวเซอร์คู่บุญของวง BLACKPINK ร่วมเขียนและ produce ให้ด้วยครับ
ก็เป็นผลงานเดี่ยวของโรเซ่ก็ได้รางวัลด้วยเนาะเดี๋ยวเราดูผลงานเดี่ยวของลิซ่าเราบ้างนะ
ใช่นะฮะหลายคนก็ลุ้นกันอยู่นะฮะ
ครับผม